เดี๋ยวเราจะลองดึงสูบหนึ่งขึ้นมานะครับ สูบหนึ่ง ไม่มีความผิดปกติเครื่องยนต์ไม่สั่นนะสูบที่3นี่เครื่องสั่นนะ เครื่องสั่นแปลว่ามันทำงานนะครับถ้าเครื่องมันอยู่นิ่งๆเนี่ยคือมันไม่ทำงานเพราะว่าเราสลับจากคอยจากสูบ3มาเป็นสูบ1นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคอยใหม่มาเทสดูครับว่าเป็นที่คอยหรือว่าเป็นที่อะไรนะครับ วิธีง่ายๆคือเราหาคอยมาใหม่นะครับมาลองเทสเลย ว่าสูบที่1มันเป็นอะไรกันแน่นะครับ เราดึงคอยสูบ1สลับกับคอยใหม่เลยนะครับคอยสูบที่1ก็คือคอยสูบที่3เมื่อกี้ที่เราสลับมานะครับ ดูว่าสมมุติฐานของเราจะเป็นจริงไหมนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับวันนี้ผมมี Toyota Vios Gen ที่2นะครับอาการของเขาคือไฟเช็คเอนจินโชว์นะครับแล้วก็ เครื่องสะดุดนะครับไม่มีแรงนะครับเครื่องสั่นมากนะครับ สั่นยังไงเดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูนะครับตามผมมาเลยครับผม วิธีเทสมันนะครับก็เอาแกลลอนน้ำมันนะครับผ่าแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ ดู น้ำที่อยู่ข้างในแกลลอนน้ำมันนะครับมันเขย่า นะ ดูว่ามันสั่นนะครับนี่คือการสั่นของเครื่องนะครับ เพราะว่าตอนถ่ายเป็นรูป คลิปวิดีโอเนี่ยเราจะมองไม่เห็นการสั่นสักเท่าไหร่นะครับ เลยจำลองให้ดูว่ามันสั่นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย เหมือนน้ำมันเดือดเลยนะครับ ผมใช้เครื่องคอนซัลนะครับสแกนหา ว่าเครื่องยนต์มันเป็นอะไรกันแน่นะครับอันดับแรกผมก็ใช้เครื่อง คอนซัลเสียบเข้าไปที่ ปลั๊ก OBD2 นะครับของ Toyota Vios Gen 2 นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับใกล้ๆกับมือเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ เครื่องจะสแกนหานะฮะเลือกคำว่า Quick Test นะครับ ตัวหนังสือสีแดงนี่คือข้อบกพร่องของเครื่องยนต์นะครับ มันมีความผิดปกติของระบบเครื่องยนต์ นะครับ and ECT ก็คือ ระบบเกียร์คือมันจะรวมๆนะครับเหมือนกับว่า มัน สแกนหาข้อบกพร่องแบบรวมๆแล้วเราค่อยไปแยกเอานะครับ ส่วนข้อบกพร่องที่2เนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันเป็น ผลของข้อที่1ที่มันขึ้นนะครับเหมือนกับเราปวดหัวนะครับเราจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็บางทีอาจจะมีไอหรือบางทีอาจจะมีน้ำมูกนะครับนี่คือผลของการที่เราเป็นไข้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องไปรักษาอาการไข้ก่อน ผลของการปวดเมื่อยและก็ ปวดหัวก็จะหายไปนะครับผม จับใจความอ่านตามคอมนะฮะก็คือมันมีปัญหาเรื่องคอยนะครับ แต่ว่า Vios Gen 2 เนี่ยยังไม่ได้ชี้ชัดลงไปเลยนะครับว่าเป็นคอยสูบไหนนะครับ ถ้าเป็น Vios Gen 3 นะครับถึงจะชี้ลงไปว่าเป็น Misfire สูบ1สูบ2สูบ3นะครับ มันก็จะปัญหาก็จะแคบลงมาแต่ว่า Vios Gen 1 กับ Gen 2 เนี่ยไม่บอกนะครับบอกเฉพาะคอยนะ Primary กับ Secondary ก็คือ เป็นคอยจุดระเบิดนะครับฉะนั้นเราจะต้องหา ว่าคอยสูบไหนมันเสียนะครับตามผมมาเลยครับว่าวิธีหาจะหายังไงนะครับ ถอดน็อตยึดคอยนะครับเบอร์ 10 แล้วก็ใช้ปากกาเมจิก mark ไว้นะครับว่าสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะครับ ขั้นตอนก็คือดึงสูบ1ขึ้นมาก่อนนะครับ เครื่องมันจะยิ่งสั่นขึ้นไปนะครับแปลว่ามันทำงานเนี่ยสูบที่2มันก็สั่นนะ สูบที่3ดึงขึ้นมานะ สูบที่3เนี่ยสั่นน้อยกว่าเพื่อนนะครับสูบที่4เนี่ยนะมันจะเขย่านะครับ สูบที่3เนี่ยรู้สึกจะมันมีความผิดปกตินะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันชัดเจนนะเอาแบบ ชัดๆเลยนะครับเราดับเครื่องก่อนนะแล้วก็ถอดคอยเพื่อจะสลับ จากสูบ3มาเป็นสูบ1ดูทดสอบโดยวิธีนี้นะครับเราจะรู้ว่าอะไรเสียกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราถอดคอยสูบที่ 1 สลับกับสูบที่ 3 นะครับ เอาเพื่อความมั่นใจเลยนะครับ แต่ตอนที่เรา สลับเนี่ยเราได้เขียนสูบ 1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 ไว้แล้วนะครับ ฉะนั้น เวลาสลับเราจะรู้ว่าสูบไหนเป็นสูบไหนฮะเดี๋ยวจะงงเอานะครับ เมื่อติดเครื่องแล้วนะฮะเราก็ดึงสูบ 1 ขึ้นมาดูนะครับสูบ 1 ก็คือสูบ 3 ที่เราสลับมานะฮะ สูบ 3 ที่เราดึงขึ้นก็คือสูบ 1 ที่เราสลับไปสูบ 3 งงไหมครับผมยังงงเลย เดี๋ยวเราเอาคอยใหม่นะครับมาเทสเลยนะครับมาแทนสูบที่ 1 ที่มันมีปัญหาก็คือสูบที่ 3 ที่เราสลับมาสูบ 1 นะครับ เราก็เทสทีละสูบนะครับว่ามันทำงานไหมนะฮะเวลาเราดึงขึ้นเนี่ยเครื่องมันจะเขย่าเครื่องจะสั่นนะครับ เทสทั้งครบทั้ง4สูบเลยนะครับ มี FC แฟนคลับนะถามมาว่ามีวิธีง่ายกว่านี้ไหมอันนี้ทำไมมันยุ่งยากดูแล้วปวดหัวมากนะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งเลยง่ายสุดๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแบบผมนะครับแบบผมเนี่ยทำยุ่งยากมากนะครับวิธีที่จะบอกนะครับอย่าไปบอกใครเลยนะครับ วิธีนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่4ลูกเลยนะครับรับรองหายแล้วก็ง่ายสุดนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนคอยแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบการเขย่าของเครื่องดูนะครับ ติดเครื่องอยู่นะครับ น้ำมันก็ กระพือหน่อยนะครับเพราะว่ายังไงเครื่องยนต์ทำงานมันก็มีการกระพือเพราะว่า น้ำที่เราวางไว้ บนฝาเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ซับแรงด้วย ยางแท่นเครื่องฉะนั้นเวลามันทำงานเนี่ยมันก็จะมีการกระพือนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะไม่รุนแรงเท่าตอนแรกที่คอยมันเสียนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเราเปลี่ยนคอยแล้วก็ประกอบอะไรให้เรียบร้อยเราก็ต้องเข้ามาลบ ใน History ของ ECU ของเครื่องยนต์นะครับลบไม่ให้มัน เก็บหน่วยความจำตัวนี้ไว้นะครับ ล้างมันออกไปเลยนะฮะแล้วก็ล้างตัว ที่มันขึ้นสีแดงๆออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งเทสดูนะครับว่า หลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะยัง มีอาการ feedback กลับมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่เสร็จนะครับเราจะต้องไปลบข้อบกพร่องหรือว่า history อยู่ใน ECU ของเครื่องยนต์นะครับเพื่อจะไม่ให้มันเก็บ ข้อบกพร่องนี้ไว้ติดเครื่องไปนะครับ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้รถ Toyota Vios Gen 2 หรือ Gen 1 Gen 3 ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณ FC แฟนคลับที่ติดตามผมอย่างเหนียวแน่นนะครับขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงผู้ที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ สวัสดีครับผม